สวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็เข้าสู่กันในเกม Granny กันอีกเช่นเคยวู้ฮู้ อันนี้นะคะก็จะตั้งเป็นโหมด normal นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น medium เราจะปรับให้เป็น low อ่ะ แล้วก็จากนั้นกดเข้าไปเล่นเลย แล้วก็จะทำการรอนะคะทุกๆคน เนี่ย ในเมื่อที่เรารอเสร็จแล้วเราก็จะมาหน้านี้เลย เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมที่มันไม่คุ้นเลย เดี๋ยวนะนี่มันบ้านของคุณยาย Granny นี่นะ แล้วฉันจะเอาตัวรอดจากบ้านหลังนี้ยังไงล่ะเนี่ย ว้ายคุณยายแกเห็นเราหาเรานะทุกคน หนีเร็วหนีลงไปในนี่เลย รออะไรสิ ไปในรถ และ ฉันเห็นแกอยู่แวบๆนะ แกแอบอยู่ที่ไหน บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่บอกหรอกยาย ไม่ใช่เรื่องของยาย ป่านนี้คุณยายแกคงจะไปแล้วแหละ จะให้คุณยายแกมาแช่ออนเซ็นในห้องนี้สักหน่อย นั่นแหละ โยนจากกันไป นี่เสียงดัง แอบในรถ จากนั้นก็แอบส่องคุณยาย นั่นแหละมาแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้แค่มาหยอกคุณยายอย่างเดียวนะคะทุกๆคน แต่วันนี้นะเราจะมาทำภารกิจที่เราจะสามารถออกจากบ้าน คุณยาย Granny น่ะได้อย่างไร ฮะ นั่นแหละ ยืนติดไปเลยแหละ อ่ะ งง หายใจไม่ออกเลยสิ นั่นแหละ อยากขาดใจตาย ซึ่งเราไม่รู้นะว่าอันนี้เราต้องออกทางไหนอะเพราะว่า ก็ไม่เคยเล่นนี้เหมือนกัน แต่ก่อนอื่นเราเอา shotgun ไปประกอบ อันนี้น่าจะออกทางรถหรือเปล่านะทุกคน ถ้าจำไม่ผิด แต่เราไม่แน่ใจอะ แต่เห็นถังน้ำมันอยู่ อันนี้น่าจะออกทางรถนะคะทุกคนส่วน padlock key น่าจะอยู่ในท่อระบายน้ำ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เราก็เอาของมาโยนรวมกันไว้ อ่ะ ขึ้นไปหาของกันต่อ หาของเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เราหาของไม่เจอเลยอะทุกคน แต่มันมีเสียงดัง มันมีเสียงตลอดเลยเนี่ย ซึ่งเรากลัวว่าคุณยายแกจะได้ยินเรา มีกุญแจพิเศษ อันนี้ก็มี เราอย่าส่งเสียงดังนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคุณยายจะได้ยินได้ ไป ฉันก็ไม่รู้นะสิว่าจะหาของยังไง ในเมื่อที่ของอ่ะ มัน หายากอ่ะ ซึ่งเราคิดว่าออกทางประตูมันหาของง่ายที่สุดนะ อย่าบอกนะว่าอันนี้ต้องออกทางท่อ ซึ่งเราไม่อยากเสี่ยงลงไปในท่อทุกคน ซึ่งเราแอบเห็นแท่งไม้อยู่ในห้องนี้ที่มันมีกับดักแช่แข็งอะ ยายวางกับดักเยอะไปอะ เราจะหาของยังไงต่อล่ะเนี่ย เราอย่ายอมแพ้ทุกคน เราต้องสู้ หัวเทียน แต่เรายังไม่รู้นะว่าหัวเทียนนี้ออกทางไหนอ่ะ เราก็เห็นท้ายช็อตกันอยู่ เอ้ยอย่าบอกนะว่าอันนี้ต้องออกทางท่อ เราไม่อยากออกทางท่อเลยทุกคน เพราะเรารู้สึกว่ามันเก่งยังไงก็ไม่รู้ เราทำเสียงดังทุกคน เอาเลยไง เอาเลยไง ไปด่วน ไปด่วน ไปแล้วจ้า เฮ้ย อันนี้น่าจะออกทางรถจริงๆนะ เพราะว่าเราก็แอบเห็นชิ้นส่วนของแบบ อันนี้เหมือนกันอะเป็นชิ้นส่วนที่เราจะเอาไว้ไปประกอบใส่รถ เราเจอแล้วแบตเตอรี่รถ แล้วเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้เราเห็นหัวเทียนอยู่นะ อ่ะ เราก็ขึ้นไปเอาหัวเทียน แต่ซึ่งเสียงคุณยายมันอาจจะอยู่ใกล้ๆเรา แต่ซึ่งเราไม่อยากเสี่ยงไปอ่ะ แต่คุณยายแกจะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ฉันต้องทำยังไงก็ได้ให้เสียงเบาที่สุด ไปเราไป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  ยายอย่าเพิ่งมาตอนนี้สิเราจะทำภารกิจ ยายแกมาไม่รู้เวลาเลย แล้วฉันจะทำภารกิจสำเร็จไหมเนี่ยวันนี้ ในเมื่อที่คุณยายแกดักไว้ทุกที่ โอ้ย คุณยาย ระหว่างนี้เราต้องค่อยๆไป เฮ้ย อ่ะไม่อยู่ มันก็ทางสะดวกละฉัน หัวเทียน ไปที่โรงรถกันเลยทุกคน ซึ่งตอนนี้เราขวัญอ่อนไปหมดแล้ว อ่ะ แล้วก็มารวมกันไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยส่งเสียงดังไง เพราะว่าถ้าส่งเสียงดังถ้าคุณยายแกได้ยินก็คือตายเรียบร้อย แล้วก็ไอ้เป็นชิ้นส่วนอ่ะ เป็น ชิ้นส่วนของรถยนต์ ป่านนี้คุณยายแกไม่เดินแถวนี้ใช่ไหมอะ เรางงจังเลยแค่ส่งเสียงอะไรนิดหน่อยคุณยายแกก็ต้องเดินมาดูตลอดเลยอะ ยายแกห่วงที่ตัวเองมากเหรอ ถ้าฉันส่งเสียงดังมาแล้วก็ คุณยายแกรู้แน่ อันนี้มีครีมตัด ชิ้นส่วนรถยนต์ ทุกคนเราเสียงดังอ่ะ คุณยายแกรู้แน่ รู้เต็มๆแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาไม่รู้หรอก โอ้ยนี่หนักเข้าไปอีกเลย เอายังไงดีอะทุกคน โอเคนะอยู่ตรงนี้ คุณยายแกเจอเราอะ ใหญ่เลยใหญ่เลย ไปแล้วคุณยาย เราก็อยากทำภารกิจสำเร็จเพื่อทุกคนนะ ถ้าใครที่ว่าเราว่าทำภารกิจไม่อะไรไม่สำเร็จเลย ก็ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคุณยายแกดักเราไว้ทุกที่ แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่สามารถไปได้ ยายแกจะดักอะไรไว้ทุกที่เนี่ยเฮ้ย เอาล่ะ คุณยาย ไม่กล้าไป ยาย แกดักเราไว้ทุกที่เลยอะ เราไปไม่ได้แล้ว คุณยาย แกดักเราไว้ทุกที่
You want to play hide and seek?
เราจะไปยังไง คุณยาย จะมากเกินไปแล้วนะ ยายแกยังอยู่ตรงนี้ เสียงเบาๆยายแกไปนั่นแล้ว ว้าย ว้าย แล้วคุณยาย แอบออกไปกี่รอบแล้ว แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกไปเห็นเรือนเห็นตะวันบ้างเนี่ย คุณยาย ให้หนูไปที่ไหนบ้างเถอะคุณยาย
I see you.
ฉันจะดักแกไว้ทุกที่ ไม่ว่าแกจะไปที่ไหน แล้วฉันจะไปยังไงอะคุณยายใจร้ายจังเลย ยายแกไม่ให้ฉันไปไหนเลยใช่ไหม ขอเคลียร์กับคุณยายแป๊บหนึ่งนะทุกคน สวยเข้าไปอีก ยายวางกับดักไว้ตั้ง3 อันแน่แล้วฉันจะไปยังไง อะ รีบไปอย่างด่วน ฉันจะทำภารกิจ ซึ่งวันนี้เราจะทำสำเร็จไหม อุ้ยฉันแอบกังวลอยู่นะเนี่ย ถ้าฉันทำไม่สำเร็จแล้ว ก็
Play hide and seek.
จะไม่สามารถออกจากบ้านคุณยายแก ได้เลยแล้วอะ ทุกคนแต่ดูท่าทางวันนี้เราจะไม่รอดนะทุกคน เพราะว่าคุณยายแกดักเราไว้ทุกที่เลย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่า ของที่เราจะหาได้ที่ไหนบ้าง หรือว่าอันนี้เราน่าจะออกทางท่อ แต่เราไม่อยากออกทางท่อทุกคนเราเสี่ยง เรากลัว ก็ขนองค์ประกอบให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะจบคลิปแล้วนะทุกคน เพราะว่า แค่กุญแจรถเรายังหาไม่เจอเลย เอาล่ะทุกคน เราพอแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่า เราทำยังไงอะ เราทำภารกิจเราว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จแล้วนะทุกคน แต่ประเด็นคือคุณยายแกดักเราไว้ทุกที่เลยอะแล้วเราจะออกยังไงอะ เอาล่ะทุกคน ถ้าใครเคยออกมาได้หลายครั้งนะก็ช่วยมาบอกเราทีนะ เพราะตอนนี้น่ะ คุณยายน่ะแกดักเราไปทั่วเลย จนเราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย จุ๊มว่ะ